อรุณสวัสดิ์ค่ะ เช้านี้ตื่นมาทำโอเบนโตะกันอีกแล้วนะคะ วันนี้วันพฤหัสนะคะ แต่ว่าช่วงนี้โอเบนโตะจะมาถี่หน่อยนะคะ เพราะว่าโรงเรียนของเด็กๆเขาปิดครัวนะคะ ครัวเขาจะปิดขอรีโนเวทครัวที่โรงเรียนนะคะ ก็เลยไม่มีอาหารกลางวันที่โรงเรียนให้ ต้องเอาเบนโตะไปเองจนถึงนู่นเลยนะคะ ปิดเทอมยาวไปเลย พอต้องทำเบนโตะทุกวันนี้มันก็จะไม่ประดิษฐ์ประดอยแล้วนะ มันก็จะแบบว่า <laughs> เป็นอะไรที่ง่ายๆ จับใส่จับใส่ลงไปนะคะ ทำเวลานิดนึง อันนี้ก็จะเป็นหมูสไลด์นะคะ เดี๋ยวมาม่าจะมาผัดซอส แล้วก็ทำเป็นข้าวหน้าหมูสไลด์ไปเนาะ แล้วก็ไข่ทำทามาโกยากินะคะ ไข่ม้วน แล้วก็อันนี้ผักของโปรดเด็กๆ ก็คือกะหล่ำปลีกับถั่วงอกนะคะ ลวกเอาไว้แล้วตั้งแต่เมื่อคืน แล้วเดี๋ยวมาม่าจะเอามาปรุงรสเหมือนเดิม แล้วก็เกี๊ยวซ่าค่ะ โอเค น่าจะประมาณนี้นะคะ อ๋อ เดี๋ยวมิลลี่ request ให้ใส่สปาเกตตี้ลงไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอาออกมาอุ่น โอเค เริ่มทำเลย เริ่มทำเลย เกลือพริกไทยนะคะ ช่วงนี้เบนโตะจะมาบ่อยหน่อยนะ เพราะว่าโรงเรียนของเด็กๆเขาปิดซ่อมครัวค่ะ แล้วเขาก็เลยให้เลิกเรียนเที่ยงแล้วก็กลับมากินข้าวที่บ้าน แต่ถ้าวันไหนมีชมรมต่อตอนบ่ายโมงครึ่งอ่ะ เขาก็ให้เอาเบนโตะไปกินได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะเดินกลับมาบ้านไม่ทัน แต่ถ้าชมรมรอบบ่ายสามเนี่ย ก็ให้กลับมากินบ้าน แล้วก็กลับไปโรงเรียนใหม่ สงสารเด็กเดินอ่ะ ร้อนมากนะคะ ช่วงนี้ญี่ปุ่นตอนนี้ คือไม่จำเป็นไม่อยากจะเดินออกไปนอก นอกห้องแอร์เลยเหอะ <laughs> ขนาดทำตามทางเดินในบ้านยังแบบร้อนมากอะ แล้วแบบเด็กๆต้องเดินฝ่าแดดไปมา แดดคือแดดตั้งแต่เช้าเลยแหละแบบตีห้าก็แดดเปรี้ยงแล้วนะคะ อันนี้ทำให้ทั้งพี่มิโซะทั้งมิรินเลยนะ เพราะว่าวันนี้ <laughs> มาม่ามีนัดกับเพื่อนจ้าหนีเที่ยวอีกแล้ว ไม่ได้เที่ยวนะ ไป มีปาร์ตี้หมูกระทะบ้านเพื่อนค่ะ <laughs> เพื่อนชวนไปนั่งกินหมูกระทะที่บ้าน พี่มิโซะเขามีรอบบ่ายสามค่ะ เดี๋ยวเขากลับมาบ้านเราก็จะให้กินอันนี้แหละ แล้วก็กลับไปใหม่อีกรอบนึง วันนี้จะผัดเป็นซอสสุกี้ยากิแล้วกันเนาะ ครั้งที่แล้วเราผัดซอสเทริยากิไปแล้ว ซอสสุกี้ยากิมันจะหวานหวานเลยนะคะ เดี๋ยวเราใส่โชยุตัด ให้มันมีความเค็มๆขึ้นนิดนึง ตัดโชยุเข้าไปให้มันเค็มๆหน่อย โอเคเสร็จนะคะ หนึ่งเมนู โอเคเสร็จแล้วนะคะ อันนี้หมูสไลด์ผัดซอสสุกี้ยากินะคะ ทำไข่ม้วนต่อ ปรุงรสชิโรดาชินะคะ โชยุนิดนึง มายองเนส น้ำตาลหน่อยหนึ่งค่ะ คือกระทะอันนี้นะ จะทิ้งก็ทิ้งไม่ลงนะ ด้วยความที่มันแบบ พอเหมาะพอดีมากเลยอะ มันก็เก่าก็เก่าแล้วนะคะ แต่ว่าก็แบบ ซื้ออันใหม่มาก็สองสามอันแล้ว แต่ก็ยัง <laughs> ยังคงเก็บใบนี้ไว้อยู่ เพราะว่ามันใช้แล้วมันแบบพอดีจัง พอดีกับการทำไข่ฟองเดียวมาก ไข่ม้วนหนึ่งฟองอะค่ะ น่าเอ็นดู เล็กๆ แล้วก็ เกี๊ยวซ่าต่อเลย เกี๊ยวซ่านี้ไม่ต้องใส่น้ำ ไม่ต้องใส่น้ำมันอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวปิดฝาไว้แล้วมันก็จะจัดการตัวเอง ละลายเอง แล้วข้างล่างก็จะเป็นแผ่นแป้งกรอบๆเอง ถั่วงอกกับกะหล่ำปลีนะคะ เดี๋ยวทำผักไว้ก่อนเลยก่อนที่จะ ตอน ตอนที่รอเกี๊ยวซ่านะคะ ผงซุปไก่ เกลือพริกไทย งาขาว แล้วก็น้ำมันงานะคะ จากนั้นก็คลุกค่ะ โอเค เสร็จแล้วค่ะ เมนูผักหนึ่งเมนู อีกหนึ่งเมนูนะคะ เกี๊ยวซ่าค่ะ จัดใส่กล่องกันค่ะ ข้าววันนี้พักไว้ให้เย็นแล้วนะคะ เดี๋ยววางเกี๊ยวซ่าลงไปก่อน อาจจะได้แค่สองตัวหรือเปล่า เกี๊ยวซ่า เพราะว่าอยากได้หลายอย่างเนี่ยมันก็จะแบบว่าใส่อย่างละเยอะไม่ได้นะคะ แล้วทำไมมิโซะไม่ตื่นเลยอะ
ไม่รู้ แล้วค่อยใส่อันนี้
อะไรอะ
นี่ใช่อะไร
สปาเกตตี้ สปาเกตตี้ก็อยากได้ ใช่ไหมคะ
อืม
ไข่ม้วน เอามิลินก็เอาปังไปกินด้วยสิลูก จากนั้นก็หมูนะคะ แล้วเราผัดหมูใส่เยอะเลยอ่ะ ไม่มีที่ใส่ เออทำเลยทำเลย ต้องใส่เจลนะคะ หน้าร้อน
もう楽がいい。อันนี้ใส่ทั้งหมดได้ไหม
เอาลืม
ก็ว่ายได้ก็แค่เหนื่อยมาก
บ๊ายบาย แล้วก็เซตนี้ของพี่มิโซะนะคะ ก็เมนูเดียวกับที่ทำให้มิลินเมื่อกี้นี้แหละ แล้วก็เอามาจัดใส่จานนะคะ ข้าวอยู่ในตู้เย็น เดี๋ยวพี่มิโซะเดินกลับมาถึงน่าจะสักประมาณเกือบๆบ่ายโมงนะคะ ก็เอาข้าวออกมาอุ่นแล้วก็กินเซตนี้ได้เป็นอาหารเที่ยง ส่วนแม่ก็จะไปแหละ วุ่นวายแต่เช้านะคะวันนี้ วุ่นวายเพราะความจะไปเที่ยวของตัวเองนะไม่ใช่วุ่นวายเรื่องอะไร ส่งทุกคนออกไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวมาม่าก็จะเตรียมตัวเตรียมของออกไปบ้านเพื่อนแล้วเหมือนกันนะคะ เมนูที่จะเอาไปวันนี้ก็คือข้าวเหนียวเปียกลำไยนะคะ อันนี้ต้มไว้แล้วตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ครั้งนี้ใช้ข้าวเหนียวดำค่ะ ผสมข้าวเหนียวขาวลงไปนิดนึงแหละ แล้วก็ลำไยนี่ก็คือล็อตสุดท้ายแล้วนะคะ ที่เอามาจากเมืองไทย เอาลำไยแห้งมานะคะ แล้วก็เอามาต้ม แล้วก็อันนี้เป็นกะทิไว้ราดหน้านะคะ แอบกินไปแล้วถ้วยหนึ่งเมื่อกี้นี้ ไปไปกันเลยค่ะทุกคน เอาตะกร้าไปเลยนะคะ เอาไปทั้งหม้อเลย แล้วก็อันนี้กะทิค่ะ กะทิก็ใส่ถุงเก็บความเย็นไปนะคะ แล้วก็เจลเย็น กลัวมันเสียระหว่างทาง เพราะว่าอากาศร้อนมากช่วงนี้ วันนี้ประมาณ สามสิบห้า นะคะ แต่แดดคือแรง แล้วก็อันนี้กระทะไทยค่ะ มาม่าไม่ค่อยได้ใช้นะคะ อุตส่าห์สั่งแล้วก็หอบหิ้วมาด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้แล้วมันก็แบบรู้สึกว่าไม่มีที่เก็บเกะกะนะ ก็เลยจะเอาไปถามเพื่อนนะคะ ว่ามีใครสนใจรับช่วงต่อไหม อันนี้คือทาสการตลาดล้วนๆเลยนะ ดู ไอ จี เขามาเป็นปีแล้วก็แบบ เฮ้ย ของมันต้องมี มันต้องแบบ มันน่าใช้มากนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เลยแบบกลับเมืองไทยไปสั่งจ้า สั่งแล้วก็หอบหิ้วมาด้วยนะคะ แล้วมันก็ใหญ่กว่าที่คิดไง เนี่ย มันใหญ่กว่าที่เราคิด แล้วก็ใช้ไม่ถึงสิบครั้งอะคิดว่า ก็เลยแบบส่งต่อดีกว่า อันเนี้ยใน ไอ จี เขาก็คือแบบเงาแวบตลอดเวลา แต่อันนี้คือหม่าม้าแบบล้างแล้วขัดทุกครั้งเลยนะ แต่มันก็ยังแบบ มันก็ยังติดสีแบบนี้อยู่นะคะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน แต่ใน ไอ จี เขาคือแบบเงาแวบมาก สงสัยเขาใช้ใบใหม่ทำทุกครั้งหรือเปล่า แต่มันก็ไม่ค่อยติดจริงๆแหละ แต่มันอาจจะต้องแบบถึงจุดความร้อนของมันหน่อยนะคะ แต่ว่าตกลงก็ไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยให้คนที่อยากใช้ดีกว่า ระหว่างทางรถติดมากเลยนะคะ กว่าจะมาถึง ไลน์มาขอโทษขอโพยกันเรียบร้อย คิดว่าจะมาถึงคนสุดท้ายซะแล้ว พอมาถึงจริงๆ มาถึงคนแรกซะงั้น ได้มาช่วยเจ้าบ้านกางเต็นท์พอดี
อือฮึ ถางกันเหรอ ระวังมือนะ ระวังมันขึ้นเออ
เอาหมูตากแดดก็สุกแล้วไม่ต้องสุกเตา
สุกใช่ไม่ต้องไอ้นี่
ยังไงวะ
แกมันต้อง ย่าก็ไม่อยากจะทิ้งแต่เขาก็ ไม่เอาไว้ทำปุ๋ย
เอ้ยทำปุ๋ยแบบเนี้ยแล้วเม็ดมันจะทำให้หญ้าขึ้นไหมเอ้ย
ไม่ฝังลงไปลึกๆไง ขุดไปในดินน่ะ
อ๋อกบ
นัดนี้คือนัดกันล่วงหน้านานมากเลยนะคะ นานแบบนานเป็นเดือนๆเลย เพราะว่าต่างคนต่างทำงานนะ ต้องมีการลางงลางานอะไรกันอีกนะคะ แล้วตอนที่นัดกันน่ะ อากาศมันยังไม่ร้อนแบบนี้ไง <laughs> พอมาถึงวันจริงนี่คือร้อนเปรี้ยงมาก ก็ยังคุยกันอยู่นะว่าเราสามารถจะกินหมูกระทะปิ้งย่างกันกลางแดดเปรี้ยงอย่างนี้จริงๆหรอ
ลูกพลับค่ะ ลูกพลับจิ๋วๆอยู่เลย ก็ออกเยอะเนี่ยออย
อะไร
ลูกพลับอ่ะ
ออกเยอะแต่ว่ากว่ามันจะโตแกมันก็ร่วงร่วง มันจะเหลือให้เราร่วงลงดิ เอาย่างเลยมะ เราจะมากินแต่นี่เราก็แสบท้องอยู่
อืม
กระทะยังร้อนขนาดนี้แล้วเราจะเหลือ
นี่ยังไม่ได้เออนี่ยังไม่ได้เปิดไฟเลยนะ ยังไม่ได้เปิดแก๊สเลยน้ำมันไหลเลยอ่ะดู
ร้อน
ยังไม่ได้เปิดแก๊สน้ำมันก็ละลายแล้วก่อน
ล่วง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 
ออยดูดิเรายังไม่ได้เปิดแก๊สเลยวางก้อนมันลงไปมันละลายเลยนุ้ย แล้วดูตัวเรา
เราก็ย่างแบบอุ้ยเราก็ย่างแบบไม่ต้องมีอันนี้
ย่างแบบไม่ต้องแก๊สก็ได้
เออไม่ต้องแก๊ส
แคมปิ้งไอเฮียไปคนเดียวน่ะดีละ นี่เหรอข้าวกล้องอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ข้าวหอมมะลิ
ขายได้ไหมว่าตัก
เราไม่ต้องเปิดแก๊สแล้วก็
เออ
ให้น้ำมันมันไหลเลย
ไม่เคยทำเลยหมูกระทะเนี่ยเชื่อไหมอยู่ญี่ปุ่นมาจะยี่สิบปีครั้งแรก
เพิ่งก็เพิ่งจะได้กระทะมาจากอะไรอ่ะทะเทบุเทบุนะ
ครั้งแรกเนี่ย เทหมูเหรอเนี่ย
อืม
เฮ้ยมันเป็นกระทะไทยปะ
กระทะไทยเลย
เออไอ้เทหมูไปเอาที่ไหนมา
ลอง
พี่บอกโอ๊ยตายแล้ว เอา
อ่าเข้าท่าแฮะ แต่ยังไม่เคยซื้อของในเทมูเลยนะปกติซื้อแต่ของชีน
แต่ว่าไอ้ไอ้เตาย่างอันนั้นของที่พี่ซื้อตามวาก็โอเคนะ
แต่ยัง
ที่
น้ำมันมันยัง
ไอไอที่มันมันไม่มีน้ำซุปอะ
อีวาตานิเออ อ๋อเออจริง
มันไม่เหมือนหมูกระทะไทยเนอะมันมีน้ำซุปด้วยอะ โอ้เดี๋ยวนี้เตานั้นไม่ได้ใช้แล้วมั้งเฮีย
สงสัย
แก๊งนี้ก็คือรู้จักกันมายาวนานมากเลยนะคะ นึกถึงเมื่อก่อนนี้คือผ้าคลุมให้นมคนละผืน แล้วก็ลูกก็กินนมไปแม่ก็กินกันไปเมาส์กันไปนะคะ จนมาวันนี้ค่ะ มานั่งคุยกันเรื่องลูกเข้ามปลาย ลูกเข้ามหาลัยกันแล้วทุกคน เวลาผ่านไปเร็วมาก
มากเลย ย่างบนหรือย่างล่าง แต่ถ้าย่างข้างบนมันจะหอมนะมันจะไม่มันจะไม่
หรือว่าเปิดมันแบบ เออ
มันต้องเป็นช่วงเย็นๆเนาะหมูกระทะ
เออ นี่กินแบบเที่ยงตรงเลยเนี่ย
ถ้าเย็นๆฉันก็จะดื่มพวกแกก็ดื่มไม่ได้ไงฉันก็สนุกคนเดียว
อืมอร่อยอยู่นะ ห้าปีแล้วมั้ง
โอ้พี่สิบอัพ
สิบอัพเลยเหรอ
ตั้งแต่สมัยอยู่เมืองไทยแล้วเหมือนแบบมากินข้าวที่บ้านแบบเนี้ย
อ๋อ
แล้วก็เจอครั้งแรกครั้งเดียว
นานมากเลยอะ
โอเค
กินยัง
โอ้
โอ้ยมันบอล
นั่งข้างไหน
ยังนั่งยัง
นั่งนั่งหงายหลังกระล่าง
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมจนจบนะคะ กว่าจะกินเสร็จวันนี้เกือบจะ heat stroke กับทุกคนเอาจริง แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ